ครับผมสวัสดีครับผม ศุภสิน จงถนอมครับ มายะนา จริงแล้วยะนาอินทรีย์มา2-3 ปีแล้วกับเมียเนาะครอบครัวกันเนี้ย เสร็จแล้วเข้ากลุ่มกับกลุ่มข้าวหอมดอกคำใต้โดยมีคุณลุง เป็นประธานกลุ่ม เสร็จแล้วนี่ อย่างปีแล้วเนี่ยมาก็มีปัญหาของอินทรีย์ก็คือหญ้า กับปุ๋ยกับน้ำหมดเนี่ย แต่ปีนี้ก็ปรับปรุงดีขึ้นมา โดยได้รับความสนับสนุนจากกลุ่มของเขาเนี่ยกลุ่มอินทรีย์เนาะ มีอย่างกับปรึกษา
ครับแล้วอย่างตลาดเราขายที่ไหนครับข้าวของเรา
กูปีเนี่ย คือก่อนเนี่ยเขาเนี่ยแบบตีเกี่ยวแล้วก็ตี เข้ามันจะได้ราคาดีแล้วก็ขายเนาะ
ครับผม
อย่างเขาบักขายคือหงสี พอตากเสร็จก็จะมี ตังหมู่เปื่อนฝูงเนี่ยมาขอซื้อมากินซื้อเป็นเจื้อมันก็ได้ราคาเพิ่มน้อย
อืม ครับผม
แต่ว่ามาแฮมปี มันเป็นหญ้าเขาบ่เอา <laughs> แล้วมันศูนย์มาซื้อข้าวพันธุ์มาจากไอ้
ครับผม
ศูนย์พันธุ์ข้าว มันได้เข้ามาแล้วก็มันถ้าจะติดกับ รถไถรถเกี่ยวนี่เนาะ
ครับผม
ก็เลยแบบบ่ได้ขายก็เลยขายองสีไปตามราคาที่ตลาด
อืม
แล้วปีนี้คาดว่าจะเก็บ แล้วตากขายเนาะสีขาย
ครับ โอเคครับ